สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รายการชั่วโมงทำกินประจำวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2554 กับดิฉันรุ่งทิพย์ โชติณภาลัยค่ะ ประเด็นเด่นของวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของนโยบายราคาของแก๊ส LPG นะคะของภาครัฐที่ประกาศออกมาค่ะติดตามได้ในช่วงของประเด็นเด่นนะคะค่ะคุณผู้ชมคะราคาของพลังงานในช่วงนี้หลายคนมีเสียงบ่นกันมาเหมือนกันนะคะแม้ว่ารัฐบาลนั้นจะมีการตึงราคาของราคาน้ำมันดีเซลค่ะแต่ว่าก๊าซ LPG นั้นมีการปรับเปลี่ยนนโยบายนะคะที่โดยที่เรามีข้อมูลค่ะจากกระทรวงพลังงานนะคะโครงสร้างของก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG ค่ะราคาในตลาดโลกเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 921 เหรียญสหรัฐต่อ 1 ตันค่ะรัฐนั้นได้ตรึงราคาไว้นะคะและมีการชดเชยการนำเข้าถึง 589 เหรียญสหรัฐต่อ 1 ตันนะคะโดยที่โครงสร้างของราคาก๊าซหุงต้มค่ะตลาดในครัวเรือนแล้วก็ขนส่งนะคะเป็นการตรึงราคาแล้วก็ใช้งบกลางนำไปอุดหนุนในส่วนนี้ค่ะขณะที่มีนโยบายออกมาค่ะว่าราคาในตลาดอุตสาหกรรมรวมทั้งปิโตรเคมีนั้นจะมีการปล่อยลอยตัวนะคะโดยที่เริ่มกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมในปีนี้ค่ะคาดว่าทั้งปีก็มีการนำเข้าก๊าซ LPG นะคะประมาณ 130,000 ตันต่อเดือนนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างก๊าซหุงต้มค่ะประเทศไทยเรานั้นก็มีทั้งแหล่งก๊าซจากอ่าวไทยมีโรงกลั่นนะคะรวมถึงในต่างประเทศด้วยในบ้านเรานั้นผลิตได้ประมาณ 140,000 ตันต่อเดือนนะคะกองทุนชดเชยราคานั้นคาดว่าหมดอายุนะคะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้าค่ะการปรับราคาของ LPG ก็จะเป็นการทยอยปรับในภาคอุตสาหกรรมนะคะปรับ 4 ครั้งราคารวมปรับทั้งสิ้นแล้วก็จะขึ้นประมาณ 12 บาทค่ะขณะที่มติของราคาก๊าซครัวเรือนแล้วก็ขนส่งนะคะขายปลีกก็อยู่ที่ 18 บาท 13 สตางค์ต่อ 1 กิโลกรัม NGV 8 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 กิโลกรัมค่ะเงินในจำนวนนี้ก็ต้องมีเงินอุดหนุนจากภาครัฐนะคะเข้าไปด้วยค่ะในส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่กำลังต้องถกเถียงกันในปัจจุบันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงนโยบายของราคาก๊าซ LPG ค่ะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์ชัยอธิคมรัตนกุลค่ะผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถือว่าราคาของ LPG ในช่วงนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีการอุดหนุนกันมาตลอดเลยพอรัฐบาลบอกว่ามีการประกาศออกมาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายแบบนี้อาจารย์ประเมินว่ายังไงบ้างคะ
ก็คงมีผลกระทบนะครับแต่ข้อดีที่รัฐบาลเลือกใช้ก็คือค่อยๆปรับ
ค่ะ
นะครับก็คงใช้เวลาประมาณ quarter ละ3บาทนะครับก็คือทีละไตรมาสละ 3 บาทนะครับก็ใช้เวลาปรับแต่ว่าถ้าพูดถึงต้องปรับทั้งหมดเป็นจำนวน12บาทไปบวกกับฐานเดิมประมาณ18บาท
ค่ะ ไตรมาสละ 3 บาท
ก็จะเท่าๆกับดีเซล
ก็คือ30แล้วนะคะ
30 แล้วนะครับนี่
ขึ้นมา 1 ปีนี่จะขึ้น 30 บาทละ
ใช่ครับใช่ครับก็เท่ากับ1ปีก็จะขึ้นประมาณสัก80 กว่าเปอร์เซ็นต์จากฐานเดิมนะครับนั้นตัวที่จะได้รับผลกระทบมากๆเลยเนี่ยก็นอกเหนือจากอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ครัวเรือนกับขนส่งก็น่าจะได้ผลกระทบนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆตามกติกาที่ตกลงเนี่ยก็คือจะแยกกันระหว่างอุตสาหกรรมกับครัวเรือนกับขนส่งนะครับครัวเรือนกับขนส่งเนี่ยจะตรึงไปถึงกันยายน ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใหม่ว่าจะตรึงต่อไปไหม
ค่ะ ก็คือ
ครับ
ให้ระยะเวลาจนถึงเดือนกันยาเพราะว่าเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเมืองนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คงจะยากเพราะว่าถ้าเราไปดูประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็เอาก๊าซหุงต้มเราไปคว่ำถังนะครับแล้วก็ใช้อย่างเช่นเพื่อนบ้านเราก็เอาก๊าซของเราซึ่งถูกกว่าเราซับซิไดซ์อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะต้องดูครับว่าในทางปฏิบัติจะแยกได้ยังไงนะครับ
ค่ะอันนี้มีการพูดกันเป็นกระแสข่าวพอสมควรนะคะว่าราคาก๊าซบ้านเราเนี่ยถูกจึงมีการลักลอบนำไปออกไปขายตามตะเข็บแนวชายแดน
ครับ ครับ ครับครับครับเป็นหลายร้อยล้านครับ
หลายร้อยล้านตรงนี้อาจารย์ประเมินว่ามันเป็นการรั่วไหลอะไรยังไงเราจะทำยังไงให้ได้เพื่อที่จะให้นโยบายที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ประชาชนคนไทยได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่ครับ ครับคือจริงๆแล้ว จริงๆเรามี NGV เรามี LPG
ค่ะ
ซึ่งสองตัวนี้เจตนา มาใช้ช่วยในแง่ของการลดการใช้พลังงานน้ำมันที่เป็นเบนซินกับดีเซลนะครับแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเราก็ใช้นโยบายสนับสนุนเรื่อง
ค่ะ
LPG เราเลยกดราคาลงมานะครับรัฐก็สนับสนุนทางอ้อมให้ราคาต่ำ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเราจะไม่ค่อยได้ยินคำว่า NGV
ค่ะ
ทุกคนรณรงค์ให้ใช้ LPG เราก็กดให้ราคาถูกทุกคนก็เปลี่ยนมาใช้นะครับซึ่งปัจจุบันก็จะยากเหมือนกันรถตู้ก็มีใช้รถกระบะก็ใช้นะครับรถแท็กซี่ใช้อยู่แล้วรถเก๋งบางคนก็ไปเปลี่ยน
ค่ะ แท็กซี่ แต่ละคนก็ไปเปลี่ยนนะคะมีการสวิชเปลี่ยนได้หลายอย่างในตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ประเมินดูแล้วนะคะนโยบายภาครัฐในเวลานี้นี่
ครับ
ถูกต้องเหมาะสมหรือว่าควรจะมีการปรับเปลี่ยนค่ะ
ก็สับสน <laughs> สับสนนะก็คือว่าเดี๋ยว NGV ก็จะเป็นปัญหาตามมาเหมือน LPG แต่ว่าก็จะเป็นอีก10 ปีให้หลังนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอย่างที่ได้ยินก็คือ ผู้ถือหุ้นของปตท.ก็ไม่พอใจก็ไม่อยากจะให้ปตท.บริษัทในเครือเนี่ยรับผิดชอบก็ต้องเกิดปัญหาอีกเพียงแต่จะเร็วหรือจะช้า
ค่ะ ขออาจารย์อธิบายนิดนึงนะคะว่าคือ
ครับครับ
LPG หรือว่า NGV ก็แล้วกันนะคะตอนนี้เราคุยกันไปที่
ครับครับ
NGV ราคา 8.50 บาท
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องมีการอุดหนุนจากภาครัฐโดยที่ตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
รัฐบางส่วนก็ยังไม่ได้ให้เงินอุดหนุนหรือว่า subsidy ปตท.ทั้งหมด
ครับครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วคะการพูดคุยกันตรงนี้
ตอนนี้รัฐก็ยังมีนโยบายที่จะไม่ยอมให้ ลอยตัว NGV นะครับเพราะว่า
ค่ะ
NGV ก็เป็นส่วนที่น่าจะเป็นพลังงานที่เราพึ่งพาภายนอกน้อยหน่อย
ค่ะ
นะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าเราใช้ NGV มากขึ้นมันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมเราด้วยแล้วก็ดีต่อในแง่ที่ว่าพลังงานมันประหยัดกว่า
อืม ค่ะ
ถ้าไปเทียบกับพลังงานที่เป็นเบนซินหรือดีเซล
อืม
แต่เพียงแต่ว่า รัฐก็คงต้องหาจุดสมดุลจะ subsidize อยู่ที่ 8.50 บาท ตลอดไปมันก็คง
ค่ะ
ถูกไปนะครับก็คงต้องสะท้อนความเป็นจริงมันเราเห็นว่าวันนี้เรามีแต่มาตรการการช่วยเหลือแต่เราไม่มีมาตรการในการรณรงค์ให้ใช้พลังงานน้อยลงนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ประเทศเราเป็นประเทศที่แทบจะไม่มีแหล่งน้ำมัน
เราต้องพึ่งพาจากต่างประเทศแทบทั้งนั้นเลยนะคะ
เราพึ่งพาครับ ไม่น่าเชื่อเราระบบเศรษฐกิจเราไม่ได้ใหญ่โตถึงอันดับ top 10 นะครับเราอยู่ประมาณ top 30 top 40 เนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเรานำเข้าพลังงานน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่ top 10 ที่เอาพลังงาน
คือใช้กันเยอะ
ใช้เยอะมากครับแล้วก็ฟุ่มเฟือยนะครับและแทนที่ว่าจะมีการรณรงค์ให้ประหยัดพลังงานในมิติต่างๆเราไม่ไปทางนั้นนะครับ
มากๆนะคะ อืม อืมค่ะแล้วถ้านโยบายยังเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเอาอย่างแค่เรื่อง
ครับ
LPG เพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ
มีผู้ที่กำลังจะได้รับความเดือดร้อน
ครับครับ
อย่างเช่นกลุ่มเซรามิกเนี่ยเขาก็ออกมา
ครับครับใช่ครับ
คุยกันแล้วนะคะ
ครับ ก็ทั้งเซรามิกแก้วกระจกนะครับพวกนี้เนี่ยเนื่องจากจะต้องใช้
ใช้ก๊าซหมดเลย
LPG เป็นหลักนะครับเนื่องจากลักษณะของ
ค่ะ
ธุรกิจเขาจะต้องการใช้ความร้อน
อืม
แล้วก็ใช้พลังงานตรงนี้เป็นตัวทำนะครับ
ค่ะ
มันกลุ่มนี้ก็คงได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับแต่ก็ถ้าพูดถึงใน sector นี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับถ้าพูดถึงในความเป็นจริงถ้าเป็นเซรามิกจะใหญ่หน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
งั้นในทางปฏิบัติก็รัฐก็คงต้องมาดูว่าจะช่วยยังไงแต่ผมก็ยัง ค่อนข้างไม่ค่อยเห็นด้วย 100% ว่าเราจะ
อืม
subsidize ยังไงในเมื่อมันเป็นการแข่งขันของภาคเอกชนนะครับก็คงจะต้องดูว่าทางภาคเอกชน
ค่ะ
จะปรับตัวยังไงนะครับแต่แน่นอนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือถ้าราคา
อืม
LPG เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับไปถึงจุดที่ว่ารัฐเริ่มแบกภาระเรื่องขนส่งกับเรื่อง หุงต้มไม่ได้อันนี้จะกระทบกับทุกคนแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องหุงต้มนะครับ
เอ๊ะแล้วมันจะมีอย่างนี้ไหมคะเอาในส่วนของที่เป็นครัวเรือนเนี่ยไปใช้แบบผิดประเภทหรือว่าเขามีจะใช้กันอยู่แล้วแบบนี้อะคะ
ครับ คือที่ใช้เนี่ยเขาก็ใช้มาตลอดนะครับจริงๆ LPG เนี่ยทุกคนใช้
อืม นั่นแหละสิคะ
มาตลอดต้องนานแล้วแล้ววันดีคืนดี10
อืม
กว่าปีที่แล้วก็ไปบอกว่าให้ไปใช้ LPG ในภาคขนส่งอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
จะแบ่งนะ อืม อืม
พลังงานที่ใช้อยู่ในภาคครัวเรือนเนี่ย move ไปใช้ในภาคขนส่งมากขึ้นนะครับแล้วที่น่ากลัวตอนนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราจะเห็นปั๊มแก๊สแบบคว่ำหัวลง
อืม ขนส่ง อืม ของเรานี่แหละนะคะ
แล้วก็ของเราเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าของเรา
ค่ะ
subsidize ไว้เยอะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่เพื่อนบ้านก็เอาของเราไปใช้นะครับแต่เขาก็ไม่ได้ไปใช้หุงต้มอย่างเดียวเขาก็ไปใช้ขนส่งด้วย
อืม ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราจับมือใครดมไม่ได้หรือยังไงคะหรือว่ามันต้องมีการทำให้มันรัดกุมมากขึ้น
ก็ต้องรัดกุมมากๆใช่ครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทั้ง
แถบแนวชายแดนต่าง
ศุลกากรที่อยู่ตรงนั้นนะครับกระทรวงพลังงานแล้วก็รวมทั้งตม.ตรวจคนเข้าเมืองต่างๆที่จะต้องรัดกุมครับ
อาจารย์คะตรงนี้เป็นปัญหาต่อเนื่องหรือเปล่าคะเพราะว่าคุยกันไม่ว่าสมัยไหนสมัยไหนก็ยังเหมือนเดิม
ครับ ครับก็
ไม่สามารถแก้อะไรตรงไหนได้
คือผมว่ารัฐบาลต้องกล้าที่จะต้องประกาศเป็นระยะยาวว่า
ค่ะ จะยังไงกันแน่
ใน sector ไหนจะใช้พลังงานประเภทไหนเป็นหลักแล้วในที่สุดพลังงานบางประเภทเนี่ยก็จะต้องหยุดการใช้ใน sector นั้นๆไปแต่รูปแบบในการใช้เนี่ยก็คงต้องใช้กลไกมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจตนาจะให้รถมาใช้
ค่ะ
NGV นะครับรัฐบาลก็ต้องส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมทางด้าน NGV อย่างครบวงจร
ค่ะ
นะครับไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันเฉยๆแต่ทุกอย่างเลยแล้วก็อย่างเช่นจดทะเบียนรถหรืออะไรต่างๆก็ต้องเน้นไปทางด้าน
ค่ะ
NGV นะครับแต่ถ้าเรามีนโยบายว่าต่อไปนี้ขนส่งจะใช้ LPG น้อยลงนะครับตัวหนึ่งที่ทำได้คือถ้าจดทะเบียนไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะเอารถมาขับได้มันเราก็ต้องตึงในบางเรื่องนะครับในแง่ของใช้กลไกของภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับไปนะคะประเมินกันแล้วเนี่ยต่อไปมองไปข้างหน้ากันแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
สู่เรื่องของโลจิสติกของบ้านเราถ้านโยบายภาครัฐยังเป็นแบบนี้โลจิสติกมันจะเดินหน้าได้ยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆก็เดินมาถูกแต่ว่าต้องเร่งหน่อยหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราเริ่มมี mass transit มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นภายในประเทศภายในเมืองหลวง
ค่ะ รถสาธารณะต่างๆค่ะ
เราใช้รถไฟฟ้าบนดินใต้ดินมากขึ้นนะครับคนก็จะไปหันไปใช้รถสาธารณะที่เป็นแท็กซี่อะไรอื่นๆน้อยลงนะครับอันนั้นก็เป็นพลังงานที่ประหยัดที่สุด
ค่ะ
นะครับเรายิงนกทีเดียวได้หลายตัวนะครับแต่รัฐบาลก็ต้องเร่งในการทำให้ครบวงจรนะครับส่วนการขนส่งระหว่างเมืองก็ต้องไปใช้การขนส่งทางรางทางน้ำให้มากขึ้นนะครับนั้นก็รัฐก็ต้องไปเร่งตรงนั้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเร่งไปทางนั้นเนี่ยในที่สุดเนี่ยเนื่องจากการใช้มันจะเอียงไปทาง mass transit ในลักษณะระบบใหม่ๆเป็นระบบรางมากขึ้นเนี่ย การใช้พลังงานในเรื่องของ LPG หรือพลังงานดีเซลที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยก็จะลดน้อยลงในเรื่องของปริมาณการใช้
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้มันเหมือนกับอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอยู่
หัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ
หัวเลี้ยวหัวต่อแต่ว่ารัฐต้องชัดเจนว่าจะเมื่อไหร่แล้วก็ต้องไม่ใช่เป็นนโยบายที่พอเปลี่ยนรัฐบาลทีหนึ่งก็มาลื้อกันใหม่ทีหนึ่งจะเอาไม่เอา
ค่ะ
มันเราชักเขย่อกันตรงนี้เป็นถ้าเรื่องแผนโลจิสติกเนี่ยเราชักเขย่อมาอย่างนี้ตั้งแต่ปี
โอ้โห
47นะครับนี่ก็ปาไปต้อง
ค่ะ 6-7 ปีค่ะ
6-7 ปีแล้วแล้วก็บางเรื่องเราก็เพิ่งจะมาเริ่มในรัฐบาลนี้อย่างเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแผน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอเราเริ่มรถไฟฟ้าความเร็วสูงระหว่างเมืองแบบนี้ก็ต้องมานั่งคิดใหม่อีกว่ามัน ทำได้ไหมนะครับ
ค่ะ อย่างนั้นขอความเห็นอาจารย์สั้นๆนะคะว่านโยบายของภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องโลจิสติกส์ที่มันเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงถ้ามีการเปลี่ยนผ่านหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องแผนเรื่องยุทธศาสตร์เรื่อง winning project นะครับโปรเจกต์ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องคิดใหม่แล้วครับเป็นเรื่องที่ต้องกล้าตัดสินใจแล้วก็เริ่มดำเนินการนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วน แผนโลจิสติกเนี่ยมันจะหมดในปีนี้นะครับมันเริ่มตั้งแต่ปี
อืม
2549 จนถึง 2554 ก็ต้องปรับใหม่
อืมค่ะ
นะครับปรับใหม่ทีนี้เนี่ย factor ที่ต้องเอาเข้ามาเยอะๆเลยคือเรื่องพลังงาน นะครับ ถ้าพลังงานเรามีความชัดเจนเนี่ย พลังงานเรามีความชัดเจนเนี่ยต้นทุนโลจิสติกต่างๆก็คงจะลดน้อยลงครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์ชัยอธิคมรัตนกุลนะคะผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอาจารย์ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะในช่วงต่อไปนะคะวันนี้เราไม่มีนักวิเคราะห์ตลาดสดนะคะเราไปดูราคาสินค้าเกษตรกันต่อเลย